กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสาย หลายๆคนก็คงจะบอกว่าสถาพรหยุดแน่นอน <laughs> ไม่หยุดนะครับทุกๆวันก็จะมาเหมือนเดิมนะฮะมาพูดมาคุย นะฮะแม้ว่าจะมีคนฟังน้อยนะเนื่องจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้ว นะ31 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 วันสุดท้ายแล้วครับของปีนี้นะฮะก็ค่อยๆเดินต่อไป สถาพรก็เดินต่อไปครับเดินต่อไปโดยการจัดรายการทุกๆวัน วันพรุ่งนี้สถาพรจัดไหมน่าจะจัดนะฮะ จัดไม่หยุดฮะ ไม่มีวันหยุด นะครับ ด้วย หลายๆคนก็ไม่ได้หยุดทำงานเนาะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาของเราเนี่ย ก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมเลยสถาพรเนาะปีใหม่ปีเก่า เรามันเฒ่าแล้วนะลูกเนาะ <laughs> เรามันเฒ่าแล้วนะลูกเนาะก็ตามสภาพนะ ก็ประมาณนั้น นะฮะก็ประมาณนั้น นะ สถาพรก็เป็นลูกเป็นหลานนะฮะ ก็เฒ่าตามพ่อตามแม่นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรหรอกนะครับก็ เฒ่าตามๆกัน ยอมรับนะครับว่าอายุเริ่มเยอะนะฮะศักยภาพในเรื่องของการทำงานก็เริ่มลดลง ทีนี้ก็ต้องอาศัยน้องๆอาศัยพี่ๆที่ยังแข็งแรงอยู่ อาศัยลูกๆหลานๆนะฮะที่พอจะแข็งแรงพอจะทำงานแทนได้บางอย่าง นะฮะได้ทำแทน ลูกๆและหลานก็อย่าไปนั่นเด้อ นะฮะ ก็เป็นลูกที่กตัญญูนะครับทำอะไรได้ก็ทำ ครอบครัวจะอยู่ได้เนี่ย ก็จะต้องมีความรักความผูกพัน นะฮะ เราดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายปู่ป้าเพียพี่ป้าน้าอา ให้ดีที่สุดก็พออย่าไปแคร์ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าไปน้อยใจเรื่องเล็กๆน้อยๆให้มองกว้างๆถึงเราจะจนเราก็จนแบบมีความสุขเนี่ยอย่างสถาพรนี่แหละนะฮะ สถาพรมีความสุขไหมมีความสุขครับนะฮะความสุขสงบเย็นคือความสุขคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะฮะมีงานก็ทำไม่มีงานก็หยุดแต่ก็จะใช้ชีวิตแบบ พอเพียง นะฮะใช้ชีวิตแบบพอเพียงคำว่าพอเพียงคือพอใจในสิ่งที่เรามี พอใจในสิ่งที่เราได้ นะฮะ แต่จะทำยังไงให้มีความสุขมากที่สุดก็คือความรักนี่แหละฮะความรักของครอบครัว ครอบครัวเรานี่ดีที่สุดนะฮะครอบครัว 94.50 เมกะเฮิรตซ์ดีที่สุด ครอบครัวของพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านนี่ดีที่สุด ปลาบปลื้มนะครับปลาบปลื้มที่ได้เป็นนักจัดรายการวิทยุ เล็กๆนะครับคลื่นก็เล็กๆนะฮะ ความน่าสนใจก็มีน้อย แต่ท่านผู้ฟังให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นี่คือครอบครัวความรักความผูกพัน ก็ตอนแรกก็ต้องกราบขอบพระคุณเลยนะฮะทุกๆท่านเลย นะฮะ ถ้าจะเอ่ยชื่อจริงๆไม่มีหมด <laughs> ยาวเป็นหางว่าวเลย ก็พูดรวมๆไปนะฮะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลย นะฮะที่ต่อชีวิตให้สถาพร นะครับต่อชีวิตให้ทีมงาน 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ของเราเนี่ยได้เดินต่อไปข้างหน้า ด้วยความปรารถนาดีนะฮะส่งท้ายปีเก่า พร้อมกับต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกๆท่านนะครับร่ำรวยแข็งแรง มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ในส่วนของ 94.50 เมกะเฮิรตซ์ของเราเนี่ยจะเดินต่อทางต่อไปยังไงสถาพรก็เดินไปเรื่อยๆครับไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันจะมา เราก็จะสู้ต่อไป ไม่เคย ที่จะอ้อยอิงนะครับไม่เคยที่จะอ้อยอิงว่ามัน จะต้องอย่างงู้นจะต้องอย่างนี้ไม่นะฮะ ไม่เลย เราจะสู้กันด้วยกัน นะฮะ สถาพรตั้งเป้าไว้แล้วใช่ไหมตั้งเป้าไว้แล้วครับนะตั้งปักหมุดไว้แล้วว่า อีกปี2ปีเราจะเดินไปทางไหน เนี่ย จะเดินไปทางไหน ถ้าตรงไหนมันมีอุปสรรคเราก็จะเดินอ้อมไปหน่อยไกลหน่อยช้าหน่อย ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเพื่อความปลอดภัย <laughs> ตรงไหนที่มันพอจะเดินเร็วได้นะฮะทางดีๆก็เดินให้เร็วหน่อย ก็จะได้หยวนๆกัน นี่การเดินทางแล้วคิดว่าปีนี้สถาพรเดินทางมาคุ้มค่ายัง จริงๆความฝันมันอยู่ไกลมากนะฮะความฝันกับการกระทำ มันอยู่ไกลกับผมเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นกับความฝันนี้ก็เป็นแค่อะไรฮะแค่แนวทาง นะฮะ แต่ปัจจุบันนี้สำคัญที่สุด จะเดินทางยังไงให้มันถึงความฝัน ถึงแม้มันจะไม่ถึง ก็ไม่เป็นไรก็ได้ทำตาม ก็ยังรู้ว่ามีแนวทางว่าจะต้องเดินพ่อแม่พี่น้องน้องๆหลายๆคนก็ อย่าด่วนท้อเด้อ นะฮะเดินตามความฝันไป ความฝันนี่มันทำให้เรามีความสุข นะฮะแต่ก็อย่าไปทุกข์กับมันนะอย่าไปท้อกับมัน คาดหวังได้ แต่อย่าไปตั้งเป้าไว้ว่ามันจะสำเร็จ ค่อยๆค่อยๆสร้าง นะฮะเหมือนเราสร้างบ้านนี่แหละฮะ ถ้าเรามีปัญญาเยอะการสร้างบ้านของเราก็จะ ไว แล้วก็ดี ทีนี้ถ้าเราไปมัวแต่อาศัย ความฝันของคนอื่นแล้วก็เกาะไป มันก็ยาก นะฮะอย่างเช่นการสร้างบ้านนี่แหละฮะการสร้างบ้านเนาะยกตัวอย่างนะนี่ยกตัวอย่างเด้อไม่ได้ให้ไปทำอะไรนะ ยกตัวอย่างเฉยๆเราอยากจะสร้างบ้านหลังหนึ่ง มีเงินอยู่ 400,000 มีเงินอยู่ 400,000 บาท นะครับเราก็ไปจ้างเขาจ้างช่างนี่แหละ 400,000 บาทเนี่ยเราคิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้น่าจะเสร็จนะ ถ้าเราไปอาศัยคนอื่นมากมายนักไม่เสร็จ เพราะเบี้ยบ้ายหลายทางมันเยอะ นะฮะ นะครับ การเดินทางมันต้องอาศัยคนอื่นแบกไป แต่ถ้าเราพอจะทำเป็นบ้างนะครับ ทำเป็นบ้างอยากจะได้บ้าน 400,000 สวยๆ เราพอทำเป็นบ้างเราหาผู้ช่วยเราก็ช่วยกันทำมันจะช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่เราประหยัดนะ นะฮะ ช่วยประหยัดหาผู้ช่วยทำแต่เราต้องรู้นะเราต้องเป็นหน่อย หรือถ้าไม่เป็นก็ปรึกษา จ้างที่ปรึกษา จ้างที่ปรึกษาพี่ครับพี่เป็นช่างเนาะ พี่ช่วยผมดูตรงนี้หน่อยผมเหมาให้ ถ้าเสร็จเนี่ยให้ 20,000 พี่แค่ช่วยดูช่วยสั่งของให้ผมหน่อย ผมไม่มีเงินก็บอกตรงๆนะฮะ มันก็จะมีผู้รับจ้าง นะฮะพวกนี้เหมือนกัน ผมเช่นกันนะครับผมก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะเป็นที่ปรึกษา คือ เหมางานอะไรเนี่ยน้องๆก็จะมาปรึกษา นะครับเราให้เป็นที่ปรึกษา ก็จะได้ส่วนหนึ่งนะครับเล็กๆน้อยๆที่น้องก็ให้ ก็บอกว่าทำงี้เด้อน้องเด้อเนี่ยตัวนี้นี่เนี่ยเราก็น้องจะเร็ว นะครับ น้องจะเร็วแล้วสินผลิตภัณฑ์ละพี่ว่าของที่จะสั่งละน้องไปเอาที่นี่ที่นี่ที่นะเนี่ยจดให้ น้องสั่งนี่พอแค่นี้พอพี่คำนวณให้เราของเนี่ยพอ ทีนี้ก็จะครอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เลย นะฮะ ทีนี้เอาช่างเลยพี่ช่างนี่ไปเอาคนนี้เด้อ จ้างแพงหน่อยแต่ได้งาน นะ ช่างไปเอาคนนี้คนนี้คนนี้ จ้างแพงหน่อยแต่ได้งานไว นะบางทีอย่าไปจ้างถูกๆนะเห็นบอกว่าเขาบอกว่า เนี่ยค่าแรงฉันในวันละ700เด้700โอ้โหแพงเอาไปจ้าง400 400นี่เดินตัวเตะไปตัวเตะมาบังคับก็ไม่ได้ <laughs> ต้องอาศัยกันนะอันนี้จ้าง700แต่ทำได้ประมาณ2คน3คน นะก็ถัวเฉลี่ยกันไปนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งนะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างเด้อนะฮะยกตัวอย่างนะฮะในเรื่องของความฝัน ทีนี้ความฝันนี่ต้องมีสตินะครับมีสติในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แยกแยะ นะฮะควยนี่แหละนะฮะคิดวิเคราะห์แยกแยะ จะทำยังไงดีนะสถาพรเองก็ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาเยอะนะครับ เจ๊งมาเยอะเจ็บมาเยอะนะ <laughs> ก็บอกตรงๆนะฮะเจ๊งมาเยอะเจ็บมาเยอะ มันก็พอที่จะคุยได้เนาะนะ อันนี้คือความฝันเด้อนะครับความฝันยกตัวอย่างเฉยๆ นะฮะ ถ้าเรามีสตินะฮะมีความฝันมีสติ เราก็จะเข้าใจในโลกนี้นะ โลกนี้มีหลายบุคคลนะครับ พูดแต่ไม่ทำทำแต่ไม่พูดทั้งพูดทั้งทำไม่พูดเลยไม่ทำเลยก็มี ก็แยกแยะเอาก็แล้วกันว่าเราจะเป็นบุคคลแบบไหน เพราะว่าโลกนี้ถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน นะฮะคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนั้น สาพรพูดแปลกๆนะคนเหมือนกันไม่เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่เหมือนกันใช่ครับการกระทำไม่เหมือนกันถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน โลกนี้ หลากหลายบุคคลนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นนักคิด บุคคลนี้ สร้างมาเพื่อให้เป็นนักพูด บุคคลนี้ถูกสร้างมาให้เป็นนักทำ นะ ก็เห็นไหมมันแยกแยะละ บุคคลนี้ให้เก่งในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาศาสตร์ บุคคลนี้ให้เก่งในเรื่องของศาสนา บุคคลนี้ให้เก่งในเรื่องของธรรมชาติ บุคคลนี้ให้เก่งในเรื่องของอะไรเงี้ย ของเกษตรกรรม ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนมีความเก่งในตัวนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องรู้ว่าอ๋อเราเก่งทางไหน แล้วเราจะใช้ความเก่งของเราไปทางไหน นั่นก็คือจะทำให้เรา ได้มีอะไรเงี้ย ได้มีความฝัน แล้วก็เดินทางตามความฝันโอ้ยฉันเก่งเรื่องขายของเดพี่สถาพรวะ ขายของเลย เนี่ยฮะ พอเก่งคนเก่งนี่เขาจะคิดวิเคราะห์ต้นทุนกำไร เขาจะอ่านออกหมดนะฮะ แต่หลายๆคนบอกว่าฉันยังไม่เก่งเลยเดชสถาพร ลองครับนะไม่มีใครเก่งไม่มีใครไม่ขออภัยไม่มีใครเก่ง โดยกำเนิด มีแต่ลองนะฮะ คิดดีๆแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆแล้วก็ลองลงมือทำ ขั้นแรกนะครับหาก่อน จะค้าขายอะไร นะ คนที่ คิด ง่ายๆนะครับ คือต้องเรียนให้เก่งก่อน อันนี้ เรียนเก่งปั๊บเนี่ย บุคคลเหล่านี้ จะต้องไปรับราชการ เพราะพวกนี้เวลาไปสอบอะไรเนี่ยได้ที่หนึ่ง นะฮะ ก็เลยจะง่ายหน่อย ก็จะได้ที่หนึ่งหมดเลย สอบรับราชการก็สบายหน่อยเนี่ยฮะ อาชีพรับราชการนี่ก็จะเป็นอาชีพที่มั่นคง นะฮะในเรื่องของชีวิต แต่ถ้าอยากจะบอกเขาเรียกว่ามีสีสันในชีวิต ก็บอกสถาพรนี่แหละรับจ้างทั่วไป <laughs> อดมื้อกินมื้อ <laughs> ก็รับจ้างทั่วไปเนี่ยอย่างสถาพรนี่แหละ มีโอกาสได้รับราชการถึง2ครั้งแต่ไม่เป็น นะ ครั้งแรกนะครับผู้ฟังครับ มีโควต้าได้บรรจุ เป็นนักเรียนนายสิบ นะฮะตอนนั้นเป็นนักกีฬาทบ นะฮะแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า ทหารดีเด่นด้วยนะครับที่รู้ว่าเป็นทหารดีเด่นเนี่ยเพราะว่าอะไรตอนที่เป็นร้อยฝึกเนี่ยผมเนี่ยได้ทำคะแนนได้สูงสุดแต่เขาไม่เคยบอกเลยนะฮะ <laughs> จน ใกล้จะปลดประจำการแล้วฮะเขามาบอกนะครับเราก็ได้เห็นเขาบอกว่าโควต้ามี เนี่ย เองได้ นะ ต่อเลยไหมนะฮะก็เลยตัดสินใจ นะครับ คืออาชีพราชการ ไม่เหมาะกับผม นะ ฮะคือเข้าไปอยู่ในนั้นตั้ง2ปีแล้วเห็นวิธีการทำงานอะไรหมดเลย ไม่เหมาะกับผม 100% เลย ไม่เหมาะนะฮะ ครับอีกโครงการหนึ่งก็คือพอหลังจากปลดประจำการในเรื่องของทหารเสร็จปั๊บ ก็ไปสมัครนักเรียนนายสิบ ตำรวจพลตำรวจ นะฮะ ก็เหมือนจะได้นั่นแหละฮะแต่ก็สละสิทธิ์ไปไม่เอา ตอนนั้นก็คือยังไม่มีทางเลือกของชีวิตนะครับว่าจะเดินไปทางไหน พอมาจริงๆมานั่งนึกวิเคราะห์นะฮะบอกว่าโอ้อาชีพราชการ ไม่เหมาะกับผมเลย นะฮะ ผมก็สรรหาอาชีพมาแต่จริงๆผมเรียนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มาอยู่แล้วฮะ เรียนในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เครื่องทำความเย็นมาอยู่แล้วก็เรียนจบมาแล้ว นะฮะก็ ไม่รู้ว่าจะไงโอ้งั้นใช้วิชาชีพเราดีกว่า นะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งมันก็เป็นอิสระด้วยผมเป็นคนชอบอิสระนะ อิสระ นะครับ อิสระคือไม่มีใครบังคับคือเหนื่อยก็ไม่ทำ อยากไปไหนก็ไปนะฮะ <laughs> นะผมเป็นคนคิดแบบนี้นะฮะคืออยู่ในกรอบแบบราชการเนี่ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวเพราะอยู่เป็น หรือหลายๆคนบอกโอ้ยราชการนี่จะไปไหนก็ได้สาพจริงๆก็ไปไหนก็ได้ครับขอลาแต่ว่ามันก็ไม่คือเนาะนะฮะเบียดบังเวลาราชการผมก็ เอางี้ก็แล้วกันถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ นะฮะ ก็ไป ไปเป็นช่างดีกว่านะฮะ ไปเป็นช่าง ก็มาเปิดร้านเปิดอะไรนะครับมีประสบการณ์ 2-3 ปีนะครับในเรื่องของงานซ่อมต่างๆทีนี้จะบินละ ปีกไม่แข็งไม่เป็นไรแต่รู้ว่ากระพือแล้วไม่หักแน่นอน นะฮะ <laughs> ก็มาเปิดร้านซ่อมนะครับ กับร้านสถาพรอิเล็กทริกนี่แหละฮะ เปิดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นช่างเหมือนเดิม นะฮะสิ่งที่เพิ่มเติมมาคือได้เป็นนักจัดรายการวิทยุมา10กว่าปีแล้ว 13-14 ปีแล้ว นะฮะก็โอเคนะมาถึงนี่ก็คือ เขาเรียกว่าเกินฝันแล้วนะฮะเกินฝัน นี่เห็นไหมท่านผู้ฟัง อันนี้เล่าเรื่องราวยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับยกตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ว่าบางทีความฝันเนี่ยอย่างเช่นน้องๆเนี่ยกำลังฟังอยู่ น้องๆก็จะเริ่ม หาแล้วโอ้พี่สถาพรนี่ เกียก็เล่าเนาะโอ้ทะลุทุกกังเหมือนกันเนาะชีวิตพี่นี่โอ้นะ เคยนอนกอดหมอนร้องไห้ไหมเคยนะฮะ <laughs> น้อยใจในโชคชะตาเจ้าของนะเพราะผมเกิดมาจนนะไม่ใช่เกิดมารวย นะครอบครัวนี่ จนนะฮะเกิดมาจน จนมากเลยฮะติดลบนะฮะผมก็เดินทางมาเสื่อพื้นหมอนใบเหมือนกันเหมือนคนจีนเลยเด้ นะฮะ เสื่อพื้นหมอนใบเหมือนกัน นะฮะออกมาจากบ้านเนี่ยบินมาเนี่ย นะครับไม่มีอะไรติดตัวมาเลยนอกจาก คือชีวิต กับเสื้อผ้าสักชุด2ชุดแค่นั้นเอง นะฮะ คือเราต้องโตแล้วแหละนะฮะจะอยู่บ้านไม่ได้ ต้องบินหาประสบการณ์ละนะครับถึงเวลาแล้วนะฮะมันกำหนดกฎเกณฑ์ไปเองตามตัวเด้ นะฮะถึงเวลานั้นก็ต้องบิน พ่อแม่อาจจะบ้านอาจจะมี นะครับไม่อยากห่างบ้านเลยแต่ต้องบิน นะบิน ก็ประมาณนั้นนะเล่าสู่กันฟังได้เนาะเรื่องของพวกนี้ เล่าสู่เป็นประสบการณ์ท่านผู้ฟังหลายๆคนก็โอ้ยเนาะ แม่สถาพรนี้เล่านี่เดะเดะเดะเลยเนาะ <laughs> เหมือนกับท่องจำมาเลยคือไม่ได้ท่องจำอะไรนะฮะท่านผู้ฟังครับก็นึกได้ก็คุยเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง สิ่งหนึ่งที่ได้ดีมาก็คือในเรื่องของศาสนานี่แหละครับท่านผู้ฟัง ศาสนา เดินตามรอยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ นะครับเดินตามคำสอนของพ่ออยู่หัวรัชกาลที่9เศรษฐกิจพอเพียง ความพอเพียง ใช้สติใช้ปัญญา นะฮะอะไรที่พอจะช่วยเหลือคนอื่นได้ช่วย อันไหนที่ช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อย มัชฌิมาปฏิปทาการเดินทางสายกลาง ทำให้ดีที่สุดก็พอเนี่ย เรื่องของพวกนี้นะครับฟังครับใครถึงก่อนคนนั้นเข้าใจก่อน ใครศึกษาก่อนคนนั้นรู้ก่อน ใครเข้าใจนะฮะใคร มีสตินะครับในการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะ ก็จะถึงก่อนมัชฌิมาปฏิปทาการเดินทางสายกลาง บุคคลนะครับมี3จำพวก นะฮะ3จำพวกนะฮะคนหนึ่ง ที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข บุคคล รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข บุคคลที่เกลียดเราโดยไม่มีเงื่อนไขเช่นกัน บุคคลที่เฉยๆกับเราโดยไม่มีเงื่อนไข ยกตัวอย่างกันหลายครั้งเลย บุคคลที่ดีกับเรานะครับไม่ว่าเราจะเลวขนาดไหน จะทำชั่วขนาดไหน จะผิดพลาดขนาดไหน นะครับ จะแบบเราจะมี เจ๊งขนาดไหนนะท่านผู้ฟังครับเขาก็รักเรา พร้อมปลอบประโลมเรา นะฮะ พร้อมจะช่วยเหลือเรา โดยกำลังเขาก็แทบไม่มีแต่เขาช่วยเรา เนี่ยบุคคลแรกนะครับบุคคลที่เกลียดเราโดยไม่มีเงื่อนไขคือทำอะไรก็เกลียดกูไม่ชอบหน้ามัน เกลียดมากนะ ฮะเกลียดมากเราจะทำอะไรได้ดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน เราจะมีบ้านหลังใหญ่มีรถหลังละคันงามเขาก็เกลียดโอ้ยนี่ไปโกงมา ไอ้นี่มันจะมีปัญญาอะไรวะ ก็นี่คือเกลียดเรา บุคคลที่เฉยๆกับเราเรามีบ้านใหญ่หลังใหญ่หลังโตมีรถคันงามเขาบอกเออเฉยๆ ไม่สนใจก็มีอยู่สิ <laughs> นะฮะ ทีนี้คุณจะสนใจใคร นะ คุณจะสนใจใคร คุณไปสนใจคนที่เขาเกลียดเรานะฮะไปทำดีแทบตายเขาก็ไม่ชอบหน้าหรอกครับ นะฮะ บุคคลที่สองทำดีให้ตายก็เฉยๆจะเลี้ยงอะไรกูเหรอเลี้ยงกินกูก็กินแต่กูเฉยๆก็ไม่ได้ คนที่เขาเกลียดเราเลี้ยงให้ดียังไงก็โอ้ไม่ชอบมันนะกูไม่อยากกินของมันแหละประมาณนั้น ทีนี้เราจะทำดีกับใครล่ะแน่ย้อนกลับมาอีกแล้วทำดีกับคนที่รักเราสิครับนะโอ้ยเราเมื่อก่อนนี้เราเนี่ยอย่างเลวเลยเนาะไม่ดีเลย เขาก็ยังดีกับเรานะไปทีไรนี่เขาก็ต้อนรับเราเนาะโอ้ยอย่างดี ถาพรกินข้าวมายังลุกว่ะถาพรเนี่ยแม่ ผมก็ต้องดีกับคนที่เขารักผมสิครับนะคนที่เขาเกลียดผมก็ไม่ผมก็เฉยๆ ก็ไม่ต้องสนใจ เห็นไหมก็ไม่ต้องสนใจไม่ทำดีด้วยไม่สนใจก็รู้อยู่เขาไม่ชอบเราก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไม ให้เปลืองตัวเสียเวลา คนที่เฉยๆกับเราก็เช่นกันครับเขาเฉยๆก็เฉยๆไปเห็นก็เฉยๆนะฮะ ผมก็จะดีกับคนที่เขารักเรา ผมรู้ว่าเจตนาพ่อแม่พี่น้องรักเราโอ้ยรักสถาพรเหมือนลูกเป็นหลานเด้อนะครับผมก็รักคุณพ่อคุณแม่ เหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่น้องเหมือนปู่ย่าน้าอาเหมือนกันก็รักเหมือนกัน เนี่ยคิดแค่นี้นะฮะแล้วก็จะทำดีให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วย ทำดียังไงสถาพรเองทำดีอะไรเขา ก็คือการมานั่งจัดรายการเป็นหน้าที่ของทุกวันนี่แหละ นะฮะพ่อแม่พี่น้องก็รอฟัง อันนี้คือการทำหน้าที่ ก็จะให้คนที่รักคนที่รักก็จะฟัง เห็นไหมที่ผมบอกว่าเราจะดียังไงเราจะช่วยยังไงคนที่รักเราเขาก็จะฟัง เห็นไหมนะผมจัดรายการไม่ดีพ่อแม่พี่น้องก็ฟังอยู่ เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นยากเลย <laughs> เรื่องแค่นี้ง่ายนิดเดียวนะครับท่านผู้ฟัง เห็นไหมถ้าท่านผู้ฟังฟังอยู่เนี่ยแสดงรักผม แน่ผมก็รักท่านผู้ฟังเช่นกันเคารพด้วยเคารพมากมายเพราะฉะนั้นการจัดรายการแต่ละครั้งเนี่ยสถาพรก็จะคิดวิเคราะห์แยกแยะเหมือนกันว่า อะไรที่พอจะเป็น สื่อ ในเรื่องของการใช้ชีวิต สื่อในเรื่องของความผูกพัน ไม่ว่าจะ ยังไงผมก็จะดูแลพ่อแม่พี่น้องต่อไป นะคนที่ไม่ชอบผมคนที่เกลียดผมก็จะฟัง อยู่โอ้ไอ้นี่กูยังเกลียดมันเลยเดี๋ยวเกลียดสถาพรนี่นะเกลียดมันมากๆเลยแต่ก็ฟังนะ ฟังแล้วก็ นั่งพูดไปเดี๋ยว โอ้ยมันไม่จริงดอกขี้โม้ <laughs> โอ้ยมันไม่จริงดอกมันจะใช่ได้ไงวะเนี่ยคนที่เขาไม่ชอบเรานะ ฟังด้วยนะเราก็ติไปเรื่อยๆ <laughs> คนที่เฉยๆกับเราเหรอแต่มันก็ฟังไปฟังหูซ้ายทะลุหูขวาฟังไปก็ฟังอ่ะก็ดีกว่าไม่มีอะไรคุย เนาะเห็นไหมแต่ถ้าคนที่รักเรานะครับเขาก็จะจ้องฟังโอ้นี่ถูกต้องแล้วเด้อลูกเด้อ ถูกต้องแล้วเด้อสถาพรเด้อว่างั้นเด้ ก็ประมาณนั้น นะ ก็เป็นความโชคดีของผมเองนะครับฟังครับด้วยบุญกุศลนี่แหละที่ทำมา ได้ไปเป็นนักจัดรายการที่พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะครับบอกว่าฟังทุกวันเด้อสถาพรเด้อลูกเอ้ยว่ะ ก็โชคดีนะฮะ นั่นแหละครับผู้ฟังครับด้วยความจริงใจ แล้วสถาพรนี่รวยไหมลูก <laughs> ย้ำคำเดิมครับจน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 เกินกฎหมายกำหนด นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่พยายามจะทำคือการไม่เป็นหนี้ ไม่เป็นหนี้นั่นแหละคือไม่จนใครเชื่อปอฟ้าภูมิพลคนนั้นแหละคนมีบุญ หลวงพ่ออานนท์อภิชาโตท่านแต่งเพลงประพันธ์เพลงให้ร้อง ผมก็นำมาร้องนะครับน้องฟังครับ ร้องแบบไหนร้องแบบโหยหวน <laughs> ร้องแบบเป็นเพลงครับถ้าร้อยโหยหวนนี่เปรตดิ <laughs> นั่นแหละครับ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ยังไงก็ฝากกันด้วยก็แล้วกันนะครับฟังครับในเรื่องของศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนาง สถาพรยังมีหน้าที่ส่งเหมือนเดิมนะครับนะฮะส่งเหมือนเดิม นะ หลายๆคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook ก็สถาพรโชคดีไม่ได้โพสต์อะไรเลยไม่มีเวลาจริงๆฮะจริงๆไม่ได้มีเวลาโพสต์อะไรเลยขออภัยด้วยนะครับบางเรื่องบางอย่างบางทีก็ไม่ได้มีเวลาโพสต์ นะฮะ ก็ด้วยงานเยอะนะครับแม้แต่ไปงานดนตรีต่างๆนะฮะไปร้องเพลงต่างๆเนี่ยเชื่อไหมผมไปคนเดียวแล้วก็ทีมงานที่นู่นก็ไม่มีเวลาถ่ายรูปให้ไปถึงปั๊บก็เล่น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 เสร็จก็กลับเลยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการถ่ายรูปเรื่องโพสต์เนี่ยมีงานโพสต์ไป ได้เท่าเดิม มีงานโพสต์ไปนะฮะ ก็ทำได้ทีละครั้งเท่าเดิมเพราะฉะนั้นครับไม่โพสต์แต่มีงานตลอดไม่ต้องห่วงว่าสถาพรจะไม่มีงานแต่ทำไมจึงจนและสถาพรก็จนตามอัตภาพนะฮะ จนท่องตัวเองไว้ตลอดว่าจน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 เกินกฎหมายกำหนด <laughs> ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้นะครับผู้ฟังครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะได้มีความสุขมากๆนะครับนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี 2564 นะฮะที่สถาพรจะได้มานั่งจัดรายการ นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันใหม่ละนะครับปี 2565 สถาพรก็เริ่มต้นการจัดรายการปีใหม่ นะครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะแต่ปีนี้สถาพรถูกยกเลิกไปละ <laughs> เว้าคือเนาะสถาพรเนาะ <laughs> เว้าคือแท้ว่าที่ <laughs> ก็นั่นแหละครับฟังกลับไม่เป็นไรนะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเลยที่ติดตามรับฟังคลื่น 94.50 เมกะเฮิรตซ์เกษตรลูกทุ่งลูกทุ่งเพื่อคนเกษตรวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับรักและคิดถึงเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับ